พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะมาต่อเนื่องกันนะ จะมาต่อเนื่องกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าวิธีการเลือกหุ้นที่มีกำไรดูได้อย่างไรนะ คราวนี้เราจะมาดูครับว่าไม่รู้จะซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ย เราจะต้องเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะ เราไม่รู้ว่าเราจะซื้อหุ้นตัวไหนใช่ไหม ไปหามาเลย หุ้นที่มันเป็นขาขึ้น เลือกมาไว้ก่อน เลือกมาไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือข้อสองที่เราจะเลือกหุ้นมาเทรดนะ เลือกหุ้นมาเทรดนะ วิธีการดู วิธีการดูหุ้นขาขึ้นเป็นยังไง นี่เลย ลักษณะหุ้นขาขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เราดูกราฟนะ หัวข้อที่หนึ่งเราดูงบการเงินใช่ไหม หัวข้อนี้เราดูที่กราฟนะครับ ลักษณะหุ้นขาขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ higher high low แล้วก็ higher low อ่า higher high แล้วก็ higher low นะครับ เนี่ย หมายถึงยังไง หมายถึงคือตัวมันจะยกขึ้น เห็นไหม high มันก็จะยกขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็ไม่ยากนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวอย่างแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เรามาดูกราฟจริง ที่มันเป็นแนวโน้มขาขึ้น นี่ เห็นไหม ที่มันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ตัวนี้ เจ เอ็ม ที นะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นไหม นี่ไง ก็มีโล นะ มีโลตรงนี้ แล้วก็ทำ ไฮ ใช่ไหม แล้วก็ higher low ใช่ไหม ตรงนี้ higher high higher low higher high ณ วันนี้ทำ higher high ไปแล้วนะ เจ เอ็ม ที นะครับ เห็นไหมครับ กราฟเขาจะทำลักษณะแบบนี้ กราฟจะทำลักษณะแบบนี้นะ ยก high ยก low อ่ะ มาดูอีกนะ เพราะว่าการที่เราจะดูแท่งเทียนเปล่าๆเลยนะ แท่งเทียนเพียวๆเนี่ย ว่ามันเป็นแพทเทิร์นขาขึ้นหรือเปล่า เราต้องดูซ้ำๆเยอะๆ ได้เห็นตัวอย่างเยอะๆนะครับ ตัวอย่างถัดมา ตัวนี้นะ I L M นะ Index Living Mall แนวโน้มขาขึ้นเหมือนกัน ใช่ไหม นี่ไง low อยู่ตรงนี้ นับ high ตรงนี้ พึ่ง higher low อยู่ตรงนี้ higher high อยู่ตรงนี้ higher low อยู่ตรงนี้ higher high ไปละ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง หุ้นขาขึ้นเหมือนกัน เราต้องแบบจินตนาการหน่อยนะ เราต้องจินตนาการหน่อยนะ นะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราไป เราไปนับแบบนี้ อ้าว นี่ นี่ อ้าว หลุดแล้ว ไม่ใช่นะ เราต้องดูภาพใหญ่ๆนะครับ เราต้องดูภาพใหญ่ๆ นะ ถัดมา ถัดมา ดูอีก เทคนิคนะ เทคนิคคือ ถ้าจะให้ดูง่ายเนี่ย เราเปลี่ยนแท่งราคาให้เป็นจาก candle นะ ให้เป็นไฮเกนาชินะครับ ให้เป็นไฮเกนาชิแบบนี้นะ ใน Trading View เราสามารถดูได้นะครับ เนี่ย แท่งราคาเนี่ย ตรงเนี้ยนะ เอ่อ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อืม ตรงนี้ถ้าแท่งปกติเนี่ย อันนี้เป็นแท่งเทียนนะครับ อันนี้แท่งเทียน มันจะมีการเปิดกระโดด โดดขึ้นโดดลง โดดขึ้นโดดลงแล้วแต่ มันจะมีแกปอะ ถ้าเป็นแท่งเทียนนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคนะครับ เทคนิคในการทำให้เราสามารถดูกราฟได้ง่ายขึ้น ดูกราฟได้ง่ายขึ้นคือ เราเปลี่ยนจากตัวแท่งเทียนให้เป็นไฮเกนาชินะ ไฮเกนาชิแบบนี้ กราฟเขาจะต่อกันเนื่อง ต่อเนื่องกัน กราฟเขาจะต่อเนื่องกันนะครับ สังเกตเลยไฮเกนาชิจะไม่มีเปิด gap นะครับ จะไม่มีเปิด gap นะ แต่ว่า candle มีเปิด gap นะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้เราดู pattern ของกราฟ โดยดูจากแท่งราคาเพียวๆเนี่ย ดูที่กราฟไฮเกนาชิง่ายกว่านะครับ ดูง่ายกว่านะ อ่ะ มาดูต่อตัวนี้ มาดูต่อตัวนี้เห็นไหมทำ ทำ low แล้วก็มา high higher low higher high higher low higher high มีโอกาสทำ higher high นะครับ J-Mart แต่ตอนนี้ก็ทำ higher high ไปแล้ว เห็นไหม เพราะว่ามันเป็น pattern ขาขึ้นไงนะครับ ณ ตอนที่ผม cap กราฟมาเนี่ย ตอนที่แคปกราฟมาเนี่ย มันยังไม่ทำ higher high แต่วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง ใช่ไหมทำ higher high ไปแล้วนะครับทำ higher high ไปแล้วสำหรับตัว เจ Mart เห็นปะถ้าเราดูว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าเราดูเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็สามารถเลือกเข้ามาเทรดได้ เราก็สามารถเลือกเข้ามาเทรดได้นะครับ เห็นไหมอันนี้อันนี้ไม่ยาก เพราะว่าเราใช้เทคนิคคือเราเปลี่ยนแท่งราคาจาก candle มาเป็น Heikin ละ มันจะดูง่ายกว่านะ ตัวถัดมา อ่า ตัวนี้ซีน่าเหมือนกันเห็นไหมทำ low ทำ high higher low higher high higher low มีโอกาสทำ higher high นะครับ หรือว่าอย่างน้อยมันก็ทำ sideway ในกรอบตรงนี้กรอบใหญ่ใช่ไหม sideway ในกรอบใหญ่ก็มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ ห้าบาทห้าสิบตังค์อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็จับหุ้นที่เป็น pattern แบบนี้มานะตัวนี้อีกตัว อีกตัวคือ Triple I เห็นไหมครับ Heikin ดูง่าย low high high low higher high higher low รอก่อน รอ รอนะครับ เราอาจจะใช้ Fibo Retracement นะครับ ในการวัดว่า เฮ้ยนะจากจุดนี้ จุดนี้เขาลงมาแนวไหน เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือยัง หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือยัง ถ้าแนว สอง แนวนี้มีโอกาสเด้งนะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นไปแบบนี้ ถูกไหมนะครับ มีโอกาสเด้ง แต่ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วหลุดไอตัว low นี้นะ หลุด low นี้นี่เทรนเปลี่ยนนะครับ สิบเอ็ด บาท เทรนจะเปลี่ยนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ดูด้วยนะ ถ้ามันเป็น pattern ขาขึ้นมาดีๆ ใช่ไหมเป็น pattern มาแบบเฮ้ย ขึ้นมาอยู่ดีๆเลย ปืดปืดปืด เนี่ย low มันอยู่นี่ แล้วอยู่ดีมันทำแบบนี้ แสดงว่า pattern เปลี่ยนละ ใช่ไหม อันนี้ก็จะกลายเป็น low เป็น high อันนี้ก็เป็น lower low ถูกปะแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันจะมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาลงแบบนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ราคามันจะไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะ ถ้ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ราคามันจะไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เห็นไหม อันนี้เป็น low ใช่ไหม ตอนที่มันย่อลงมาเนี่ย มันต้องไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า ตอนที่มันย่อลงมา มันต้องไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า มันถึงจะเป็น pattern ขาขึ้นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น Triple Triple I ก็อย่าหลุดต่ำกว่า สิบเอ็ด บาท อืม เราก็เฝ้าสังเกตแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ของฟิโบนะที่ย่อลงมานะ ว่ามันมีเด้งไหม ถ้าเด้ง เราก็รอสองเขียว สองเขียวเสร็จปุ๊บ เราค่อยซื้อตามเข้าไปแบบนี้นะ ค่อยซื้อตามเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค เป็นไง วิธีการดูหุ้นขาขึ้น ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เนาะ หลักง่ายๆคือ เปลี่ยนแท่งราคาจาก candle หรือแท่งเทียนให้เป็นไฮเกนาชิ กราฟมันจะดูง่ายกว่า กราฟมันจะดูง่ายกว่า เพราะมันไม่มีเปิด gap นะครับ เพราะมันไม่มีเปิด gap นะ อ่ะ เรามาสังเกตดูนะ สังเกตดู เห็นไหมครับ แต่ละตัวเนี่ย ถ้ามันเป็นขาขึ้นใช่ไหม มันจะไม่ทำราคาต่ำกว่าโลเดิม เห็นปะ ไม่ทำต่ำกว่า ตอนที่มันย่อมาก็ไม่ทำต่ำกว่า เห็นไหม นะครับ วิธีการสังเกตนะ นะครับ วิธี วิธีที่สองคือ โลมันต้องไม่ต่ำกว่าโลเดิม โลใหม่เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าโลเดิมนะครับ เห็นไหม มันยกขึ้นไปเรื่อยๆ มันยกขึ้นไปเรื่อยๆ มันยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีกรณีที่เราตีโลไว้แล้ว ปึ้ง โลมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันหลุดลงมาแบบนี้ แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ มันมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ วิธีการดูว่าเราจะซื้อหุ้นตัวไหน เราเลือกหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าขาขึ้นเนี่ยเราซื้อสมมุติว่าเราซื้อตรงนี้เลย ติดอยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหม ขึ้นมาติดอยู่ตรงเนี้ย มันก็ขึ้นไปต่อได้ไง ไอ้ตัวที่เราติดคือตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง เราก็ยังได้กำไรอยู่ในส่วนนี้ ถูกไหมครับ มันก็มีส่วนต่าง ถูกไหม มันก็มีส่วนต่างนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบในการที่จะหาหุ้นเข้ามาเทรดนะ ไม่ยากนะครับ เราดูกราฟบ่อยๆ เราใช้เทคนิคเปลี่ยนแท่งราคานะครับ เราจำว่าโลใหม่เนี่ยมันต้องไม่ต่ำกว่าโลเดิมนะครับ แค่นี้ เราก็สามารถดูหุ้นแนวโน้มขาขึ้นได้แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้แบบจริงๆจังๆ อยากอ่านกราฟได้นะ ไม่เคยอ่านกราฟแล้วเฮ้ยพอมาดูแล้วเออมันมันน่าสนใจนะครับ มันน่าสนใจเหมือนกับ เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที เนี่ยโอ้โหเห็นไหมถ้าเราอ่านได้เราก็จะได้หุ้นตัวนี้แล้วราคามันก็จะวิ่งขึ้นไป เราก็ได้กำไรถูกไหม นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถ แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าสนใจอยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ทำอย่างไรนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ